ครับสำหรับมื้อดินเนอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ห้องอาหารนี่ครับ ห้องอาหารต้นไทรนะฮะห้องอาหารต้นไทรก็ของโรงแรมเดอะนาคานะครับ Luxury Collection นะครับ เรามาชมกันนะครับ ว่ามีเมนูอะไรแล้วบรรยากาศยังไงนะฮะมา เมื่อกี้ดื่มดื่มข้างบนมาเริ่มเมากันนะฮะนี่คือบรรยากาศนะครับ อ่ะที่รักเข้าไป นะฮะ ครับก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะฮะที่จองไว้นะครับ ครับ สวัสดีค่ะ เนี่ยนะครับ โอเค นี่คือบรรยากาศนะครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเคขอบคุณครับ thank you โอเคนะฮะ เนี่ยนะครับอ่ะตัวเองเมนู ก็จะอยู่ ติดกับพูลเลยนะฮะ นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนคืนนะครับ ก็จะเงียบๆหน่อย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าจะทานอะไรบ้างนะฮะ เป็นไงที่รัก <laughs> ดูเมนูอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูเมนูแล้วเดี๋ยวเรา สั่งอาหารอร่อยๆทานนะครับ กับห้องอาหารต้นไทรนะครับบ๊ายบายกับมื้อดินเนอร์นะฮะ ตึ้ง